สวัสดีครับจากร้านชุมแพโซล่าเซลล์นะครับผมมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราได้มาติดตั้งนะครับผมอยู่ที่อำเภอหนองบัวแดงนะครับ ติดตั้งเป็นชุดโซล่าเซลล์4แผ่นนะครับปั๊ม2แรงนะครับตอนนี้ก็ลองน้ำไม่มีแดดนะฮะ แต่ว่าน้ำก็ยังไหลนะครับผมสังเกตว่าไม่มีเงาคนเลยนะครับเมฆครึมๆนะฮะอันนี้ผมก็ลองน้ำตอนช่วงไม่มีแดดนะครับผมเป็นแผงโมโนนะครับตัวนี้ก็การกระแสไฟที่ได้รับนะครับก็จะได้รับดีกว่านะครับแผงโพลีนะครับผม สังเกตดูท้องฟ้านะครับผมเป็นก้อนเมฆสีดำเลยนะครับ เป็นเมฆที่ค่อนข้างครึ้มนะครับแต่ว่าน้ำเราก็ได้นะครับยังไหลอยู่เหมือนเดิมนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่ไหลนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นปั๊มขนาด 1,500 วัตต์นะครับ2แรง2นิ้วนะครับผมใช้เป็นแผ่นโมโนนะครับขนาด370 วัตต์จำนวน4แผ่นนะครับ ตอนนี้เราก็ทดลองน้ำนะครับแดดก็มีบ้างไม่มีบ้างนะครับผมต่อท่อออกมาก็ ไหลครึ่งท่อบ้างเต็มท่อบ้างตามกำลังแสงแดดนะครับเพราะเป็นการต่อแบบกระแสตรงนะครับ ได้รับกระแสไฟจากแผงโดยตรงนะครับผม เพราะงั้นรอบของมอเตอร์ก็จะขึ้นอยู่กับแสงแดดนะครับ นี่ก็เต็มท่อบ้างไม่เต็มท่อบ้างนะครับ ท่านใดที่กดติดตามช่อง YouTube ของเราก็ทางร้านก็ขอขอบคุณด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ทางร้านด้วยนะครับจะได้ติดตามข่าวสารของทางร้านนะครับว่าไปไหนมาไหนบ้างนะครับติดตั้งที่ไหนนะครับจะได้รู้ก่อนเพื่อนกันเลยนะครับ ตอนนี้น้ำไหลเต็มท่อนะครับแดดเริ่มออกมาแล้วนะครับฝนกะจะมาก็ไม่มานะครับผม <laughs> ทางร้านได้ตุนคลิปวิดีโอไว้เยอะมากนะครับ ลงไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปเก่านะครับช่วงประมาณเดือน2เดือนที่แล้วนะครับผม ก็เลยเอามารีรันลงนะครับ ลงเรื่อยๆนะครับอาทิตย์ละคลิปอาทิตย์ละคลิปไปเรื่อยๆนะครับ น้ำไหลเต็มท่อดีมากๆเลยนะครับผมท่านใดที่สนใจนะครับ ต้องการอยากให้น้ำไหลแรงแบบนี้นะครับผมติดต่อได้เข้ามาที่ร้านชุมแพโซล่าเซลล์นะครับเบอร์โทร 094-301-5318 นะครับเบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวนะครับผม รับประกันสินค้านะครับการรับประกันสินค้าของทางร้านเรานะครับผมรับประกันแผงโซล่าเซลล์25 ปีนะครับรับประกันปั๊ม2ปีนะครับผมแล้วก็มีการดูแลหรือ service ตลอดอายุการใช้งานกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นนะครับน้ำจากปากบ่อนะครับ ว่าไหลแรงมากแค่ไหนนะครับผมก็เอามือปิดนะครับให้ลูกค้าดูว่าน้ำที่ได้เป็นยังไงนะฮะ นี่ฮะไหลเต็มท่อดีมากๆนะครับผมพุ่งดีแล้วฮะน้ำ4แผ่นแดดมาอย่างนี้ก็นะครับรับได้สบายเลยนะครับผม บางท่านบอกว่า 4 แผ่นกระแสมันไม่เพียงพอนะครับ ไฟมันไม่เพียงพอนะฮะ มันได้แค่ประมาณ 1,000 วัตต์เอง 1,200 วัตต์เองนะครับ ไม่ถึง 1,500 วัตต์นะครับ อันนี้ก็ใช่นะครับผม แต่ว่านะครับมันสามารถใช้ได้นะครับผม เพราะว่าโวลต์เริ่มต้นของตัวปั๊มซับเมิร์สตัวนี้นะครับ เริ่มต้นที่นะครับ 96 โวลต์นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดกระแสโวลต์นะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 120 130 โวลต์นะครับผม กระแสวัตต์นะครับ มากน้อยก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ จะเกินนิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ